สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมแบงค์ PIMDF Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ จะมานำเสนอเรื่อง ฟาร์มไก่นิดนึงมาอัปเดตนิดนึงนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง หรือเลิกทำไปแล้วหรือยังก็ยังทำอยู่นะครับ ก็ยังไม่ได้ไปไหน ก็มีหลายคนเข้าทักเข้ามาปรึกษาเรื่องรักษาไก่ บางอาการผมก็ไม่ค่อยรู้นะครับ บางอาการผมก็รู้ แต่ผมก็แนะนำตามวิธีที่ผมบอกนะครับ เพราะว่าบางคนผมก็ไม่สามารถแนะนำ ให้ดีกว่านั้นได้เพราะผมก็ไม่ค่อยได้รักษาไก่ มา2 ปีแล้วแหละ เพราะว่าไก่ป่วยก็ไม่ค่อยเยอะ น้อยลง โดยวิธีป้องกัน ของเรา ตอนนี้ก็อยู่ที่ฟาร์มไก่นะครับ พอเพชรกำแพงฟาร์มนะครับ ก็ชื่อฟาร์มผมเอง แต่ก็ยังไม่ได้ เติบโตไปไหนหรอกก็ยังอยู่ เหมือนเดิมขยับขึ้นมาทีละนิดทีละหน่อยนะครับ ก็เราก็ไม่ได้เอาต้นทุนสูงขนาดนั้น เราค่อยๆเป็นค่อยๆไป ถึงแม้เราจะมีเงิน พอทำให้มันโตได้เลยทีเดียว แต่ก็ เราอยากใช้ความสามารถกระเถิบขึ้นไป ไก่ผมก็ไม่ค่อยมี ไก่สายดังสายอะไรมากมายหรอกครับ ก็เป็นสายบ้านๆบ้าง แต่สายดังก็มีครับ แต่เป็นห่างๆเขาแล้วไม่ใช่ต้น เหล่าซะมาก เป็น ปลายเหล่า ก็คือแบ่งต่อกันมา นี่ก็จะพาอัปเดตดูคอกนะครับ ดูคอกว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็พื้นที่โล่ง เข้าสู่ฤดูการตัดอ้อยแล้ว แต่ขออัปเดตเรื่องไก่ก่อนละกัน เนี่ยครับ รอบนี้เป็นมีไก่รุ่น2 เดือน เข้า3 เดือนข้อนี้มีอยู่ เกือบ20 ตัวนะครับ มันมีทั้งไก่ มันก็มีแข็งแรงบ้าง ไม่แข็งแรงบ้างครับ ช่วงนี้อากาศก็เปลี่ยนบ่อย แต่คอกนี้เป็นคอกปล่อยนะครับ ผมเป็นคอกปล่อยนี่เป็นไก่รุ่นนี้ นี่เป็นแซงงอน แซงงอนร้อยลูกเพาะนะครับ นี่เป็นแม่ซีพี เอามาจาก พ่อใหญ่ที่รู้จักกันครับ เป็นญาติกัน แบ่งมาให้พัฒนา ส่วนข้องนี้เป็นง่อนร้อยทั้งหมดนะครับ เป็นพ่อพันธุ์ แม่พันธุ์อยู่ในเล้าครับเดี๋ยวพาเข้าไปดู อันนี้ก็ยังพัฒนาอยู่อย่างต่อเนื่องครับ มันก็ไม่ได้หยุดไปไหน ตรงนี้ก็ไม่ค่อยได้แหว่งไก่นะฮะ ก็จะเก็บซะส่วนใหญ่ นะครับ ก็จะเป็นพ่อพันธุ์1แล้วก็แม่6ตัว จะเป็นลูก แบ่งกันมาแล้วมีแม่ซีพี มีลูกเพาะ เดี๋ยวนี้ ทั้งหมดครับแต่ตัวพ่อพันธุ์เป็นลูกเพาะ เป็นเลือดร้อยนะครับเป็นไซง่อน ข้าบาดตีตัวไล่หลังฮะ ตีหลังไล่หัว ส่วนใหญ่จะเป็น ตีหลัง ไล่หัว เป็นเชิงบนครับ ส่วนข้อนี้ก็จะเป็นง่อนร้อยเหมือนกัน แต่ผสมกับแม่พม่าแล้วก็เป็นลูกครึ่ง ญี่ปุ่น เป็นเชิงตีแผลครับตัวนี้เป็นลูก เป็นง่อนร้อยเหมือนกันแต่น่าจะเป็นคนละ เหล่าคนละ ที่ตัวนี้นำเข้ามาเหล่ามาจากเมือง ดานังฮะ เขาขายมาให้อย่างนี้ผมก็ต้องสรุปอย่างนี้แหละครับ ไม่มีโกหก นี่เป็นไก่ตีตอดีนะฮะตีแผล ก็เป็นตี เชิงก็ ไม่ได้ อะไรมากกันคอตีครับ ตีหัวนี่ถนัด ตีก่อยถนัดตีน อันนี้ทับอยู่กับแม่พม่านะครับ มีแม่ ที่แบ่งมา แล้วก็ตัวขาวนั่นเป็น ญี่ปุ่น50สายใดครับ แล้วก็เหลืออยู่ที่บ้านอีกตัวนึงเป็นตัวสีดำเป็นลูกเพาะ เพาะกับพม่างอนไว้ เดี๋ยวถ่ายนี้เสร็จก็อยากเข้าบ้านนะครับไปทำงานต่อ เตรียมรถให้พร้อม นี่ครับ ส่วนเรานี้ก็ เป็นไก่3 เดือน 3 เดือนครับรุ่น3 เดือน ก็มีอยู่10 กว่าตัว ก็เน้นขังนะครับ หญ้าก็รกหน่อย ส่วนไก่ปล่อยก็ปล่อยอยู่บริเวณนี้ครับ พื้นที่1 ไร่ปล่อยให้มันออกมาหากินเอาเอง ข้าวก็หว่านไว้ข้างนอกครับ ก็เน้นพวกเลี้ยงปล่อยก็จะแข็งแรงกว่านิดนึง แต่ปล่อยมากก็ไม่ดีครับ เดี๋ยวเหยี่ยวเดี๋ยวกามาโฉบไก่เล็กไปหมด ตอนนี้ก็คือบ่อเลี้ยงปลานะครับ ก็มีปลานิลอยู่ เหลือเยอะหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ไก่ก็ปล่อยออกไปนู่นนะ ปลูกต้นไม้ต้นพยุง ต้นมะม่วง ต้นขี้เหล็กต้นกระท้อน ต้นสัก ก็ปลูกไว้ เผื่อได้กินครับมีฝรั่งอยู่มุมนู้น2ต้น สวนค่อยๆปรับไปครับ เพราะว่าเราทำหลายอย่าง ทำงานหลายทาง เป็นลูกคนเดียวมันก็ยากหน่อยครับ นะฮะเรา ตอนนี้ก็เคยลงคลิปไปแล้วนะครับก็หมดโอ้โห ได้นะถึงแสนอยู่นะครับถึงแสน ส่วนตัวเราข้างในนู่นน่ะก็ประมาณ50,000 กว่า 60,000 ละ ส่วนมากจะเป็นเหล็กตัวเองแล้วก็เป็นไม้บ้านเก่านะครับไม้เก่า ข้างในเป็นไม้นะครับที่ตีระแนงไว้ มันก็เลยถูกลงมาหน่อยแล้วก็เหล็ก พวกซิงค์ ก็จะมีประมาณ2ห้องนะครับเป็นซิงค์เก่า ไก่ นี่ก็เป็นลูก เพาะให้แก่หนุ่มเพาะครับ ครับไก่มันก็ไม่มีอะไรมากส่วนที่เราเพาะ แบบชัดเจนเราก็ขังทับถ้าเรา ไม่ ค่อยได้สนใจอะไรมากเราก็ปล่อยให้มันทับกันปกติไก่หนุ่ม เพราะว่า เราไม่คิดว่าจะขายไก่ชนอย่างเดียวครับ ถ้าคนเรามองแค่ไก่ชนอย่างเดียวคงไม่รอดนะฮะ ก็ต้องขายไก่เนื้อมั่ง บางคนเขาถือนะครับเขาเลี้ยงไก่ไม่กินไก่แต่สำหรับผมก็ กินฮะแต่ก่อนไม่กินนะ เลี้ยง2 ปีแรกไม่กินนะครับไม่กินไก่เลย พอหลังมา เศรษฐกิจก็ไม่ดีเลือกกินนู่นเลือกกินนี่ ลงทุนไปข้าวก็หวาน เพราะตอนเด็กเราก็กินมาตลอดนะไก่ เพราะไม่ได้เลี้ยงไก่ ก็เลยไม่ถือครับก็เลยกินได้ เอาไปแบ่งญาติพี่น้องกินมั่ง แบ่งคนแก่มั่ง นี่ครับฟาร์มก็ อยู่อย่างนี้ครับช่วงนี้ก็จะเริ่มวุ่นวายแล้วอันนี้เอาลูกพ่วงมาจอดไว้ที่ฟาร์มแล้วก็พวกอุปกรณ์ รถไถทั้งหมด อยู่นี่ พวกผานพวกอะไรไว้ในนี่ฮะ แต่ก็ปล่อยแค่ล็อกเดียวนะครับปล่อยหมดไม่ได้ไก่เดี๋ยวเวลาเขาเอารถไถมาเอาผาน ไปไถมันก็ ไก่มันจะออกไปข้างนอก เดี๋ยวเช็ครถเสร็จสักนิดนึงก็จะมาเช็ครอบฟาร์มว่ามันมีจุด รั่วเป็นรูหรือเปล่าว่าไก่ออกไปได้ หรือหมาเข้ามากัดอีกครับ ทุกปีครับช่วงหน้าอ้อยจะโดนตลอด นี่ก็ ไม่มีอะไรจะอัปเดตแล้วนะครับ ก็จะ ขอ ลาไปทำงานก่อน เราจะไปทำคลิปเกี่ยวกับ การเช็ครถดีกว่า วันนี้ก็นำเสนอแค่นี้นะครับสำหรับฟาร์มไก่ อัปเดตว่า มันไปยังไงบ้าง มันเป็นยังไงบ้าง หรือเลิกทำไปแล้ว เพราะว่าเศรษฐกิจก็ไม่ดี เห็นข่าว ที่ออกมา ว่าเป็นลูกฟาร์มแล้วเขาไม่รับซื้อไก่คืน นั่นก็เป็นปัญหานะครับ แต่สำหรับผมก็ไม่ยากนะครับ ผมไม่ได้เป็นลูกฟาร์มใคร ผมไม่ต้องไป ผูกมัดกับใคร ซื้อขาดไปเลย จบไป ลงทุนนิดหน่อย ถ้าอยากได้ถูกก็ซื้อตัวเล็กมาเพาะเอา พอโตเลี้ยงให้โตเอง สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ว่าจะไปทำอะไรต่อ บ๊ายบาย